เหมือนเดิมครับผม มาดูเจ้า แก้วกินรีนะครับผม แก้วกินรีสองพันยี่สิบครับผม เอฟ ซี ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่องคนหน้าหนวดพูดไม่เก่งนะครับผม เอฟ ซี ก็ขอบคุณมากมายครับผม แต่ดินก็ยังไม่แห้งดีเท่าไหร่ครับผม เอฟ ซี โอ้ยลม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 ต้องเดินบน เดินลงคันในนาไม่ได้ครับจม ก็สอบถามไปทางลุงเจ้าของนาก็ ก็ขอหกสิบครับผม เอฟ ซี ก็ปลูกก็ประมาณเนี้ยข้าว ก็ขอหกสิบแปดสิบเก้าสิบหกหนึ่งครับผม เอฟ ซี แต่พันธุ์ข้าวมีมากมายครับผมทางภาคกลาง แล้วแต่จะเลือกคัดสรรจะเอาแบบไหนครับผม แต่ผมเดินตามไม่ทันแล้วครับผม เอฟ ซี ปลายท่อแน่นอนเลยครับผม สุดจัดสุดจริงครับผม ไปนู่นแล้วครับผม เอฟ ซี เนี่ยครับข้าวก็ล้มหน่อยครับผม เอฟ ซี ก็อากาศทางภาคกลางตอนนี้ก็ทั้งลมทั้งฝนครับผม เอฟ ซี เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็มีฝนครับผม ก็ ให้ เอฟ ซี และผู้ชมดูแลสุขภาพด้วยครับผม ก็ขอบคุณมากมาย ก็รอบข้างก็จะมีเนี่ยครับสวนปงสวนปาล์มครับผม เอฟ ซี ทางนี้ก็มีปลูกปาล์มบ้างปลูก มะพงมะพร้าวมะม่วง ผมก็จะยืนอยู่ฝั่งนี้ครับผม เอฟ ซี เดินตามมันห้วยตะลุ่ม มากมายครับผม เดี๋ยวพ้ยเดี๋ยวพ้ยมันฝุ่นครับผม เอฟ ซี แต่ผมก็จะยืนอยู่ประมาณนี้ครับผม เอฟ ซี เพราะว่าถ้าจะเดินตามยันสุดนู่นก็ไม่ไหวครับผม เอฟ ซี มันเหนื่อยล้าแต่จะยืนอยู่ตรงนี้ก่อนครับผม ดันให้มันรู้ไปเลยลูกเพ่ ตันต้นปาล์มมันรู้ไปเลยว่าเราแรงจัดแรงเก่งครับผม แก้วกินรีสองพันยี่สิบครับผม สุดจัดประหลัดไม่บอกแต่คนหน้าหนวดบอกเองครับผม เอฟ ซี โอ้ไปนิ่มๆเลยครับยอมรับเลยครับผมเคทางนี้ขับรถดีมากเลยครับ เอฟ ซี ดันแรงไม่ได้นะครับผม เอฟ ซี เจ้าของน้ำไม่ชอบนะครับพูดจริงๆครับผม เอฟ ซี แต่จริงๆอ่ะรถทุกค่ายอ่ะแรงแรงทุกค่ายครับผม เอฟ ซี ดีเหมือนกันหมดครับผม อยู่ที่ว่าเราอ่ะชอบค่ายไหนแต่จริงๆผมชอบทุกค่ายครับผม ขอให้เกี่ยวดีๆเกี่ยวให้ชาวนา ได้ข้าวไม่ข้าวมันไม่อันนี้เยอะก็โอเคแล้วครับไม่เหยียบข้าวทิ้งอะไรประมาณเนี้ย แต่เขตทางนี้เขาก็จะขับประมาณเนี้ยครับ เอฟ ซี กินนารี นิวสองพันยี่สิบครับผม เอฟ ซี ดันมายาวๆเลยลูกพี่ แต่แต่ช่วงนี้ข้าวมันก็มีเรื่อยๆแต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่ครับผม ส่วนมากจะเริ่มหว่านกันมากมายครับผม เอฟ ซี และท่านผู้ชม ก็ ผมทำเพื่อความบันเทิงให้ เอฟ ซี ทุกคนได้รับความสนุกและคลายเครียดครับผม เอฟ ซี ผมทำคลิปผิดพลาดประการใด ก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี และท่านผู้ชมด้วยนะครับผมมาณที่นี้ด้วยครับผม ก็มาบรรเลงกับแก้วกินนารีสองพันยี่สิบเหมือนเดิมครับผม เอฟ ซี สุดจัดสุดจริงครับสุดที่นี่ไม่มีที่ไหนแล้วครับผม แก้วกินนารี สองพันยี่สิบครับผม เอฟ ซี ดันให้โลกรู้ไปเลยว่าเราสุดจัดสุดจริง มาแล้วครับผม เอฟ ซี เอามันให้โคยตะลุมไปเลย ผมชอบมากเลยครับปลายท่อครับผม เอฟ ซี ทรงสูงมากเลยครับผม เอฟ ซี วันนี้ล่อๆมานึกว่าจะไม่เจอรถเกี่ยวแล้วครับ เอฟ ซี วันนี้ดวงดีครับผม ได้มาถ่ายเจ้าแก้วกินนรี สองพันยี่สิบครับผม ก็เต็มอุ้มแล้วครับสองตันวัยรุ่นตีหนูมาแล้วครับ โอ้วัยรุ่นได้หนูกี่ตัวแล้ว ฮะ ยังไม่ได้เหรอ เนี่ยครับตัดอีกหน่อยนึงก็ ไปสุดพอดีก็เอาข้าวไปเทครับผม เอฟ ซี ตอนนี้น้องๆวัยรุ่นตีหนูก็มารอตีหนูครับผม เอฟ ซี ครับเดี๋ยวไปเรื่อยๆครับผม ดันข้าวล้มดันข้าวล้มครับผม เจอแต่ข้าวล้มครับผม เอฟ ซี สบายสบายเลยครับผม กินเนียบกินเนียบกินนิ่มๆเลยครับผม เทอร์โบ นิวสองร้อยหกสิบแรงม้า ก็คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องคนหน้าหนวดพูดไม่เก่งด้วยนะครับผมและกดติดตาม กราบสวัสดีแมวบองโบนครบครบเนี่ยและอนุเซมไซสุหมูสุคนขอบคุณครับ